สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตการปลูกทุเรียนยาวลิ้นจี่ที่อำเภอเบตง หลังจากที่ลงไปแล้วประมาณ 11 เดือนนะครับ จะไปดูซิว่าต้นไม้ต้นทุเรียนต้นนี้เติบโตได้ดีเพียงใดนะครับ
อายุครบ 11 เดือน ต้นยาวลิ้นจี่นะครับ ก็ปรับดิน ปรับวงดินให้กว้างขึ้นนะครับ เสริมดินออกมาในวงด้านนอกนะครับ เพื่อให้ต้นขยาย เติบโตได้เร็วขึ้นนะครับช่วงนี้หน้าฝนหน้าดินนิ่มทำงานง่ายนะครับ ต้นอายุ 11 เดือนนะครับ ก็ความสูงก็ได้เกือบจะ 2 เมตรแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ยาวลิ้นจี่พันธุ์ดังของที่อำเภอเบตงนะครับต้นทุเรียนเล็กหน้าดินอาจจะแข็งเราต้องช่วยมันหน่อยนะครับ